สวัสดีครับ ในส่วนของกระบวนการสถานศึกษาขอเข้าร่วมดำเนินงานต้องทำอย่างไรกันบ้าง มาดูกันครับ เป็นกระบวนการใหม่สำหรับสถานศึกษาที่ยังไม่เคยเข้าร่วมดำเนินงานกับกองทุน สถานศึกษาจะต้องติดต่อไปที่กองทุนฝ่ายกู้ยืม เพื่อแจ้งความประสงค์พร้อมทั้งรายละเอียดต่างๆ ในการขอเข้าร่วมดำเนินงาน ขั้นตอนแรกให้เจ้าหน้าที่ที่เป็นตัวแทนของสถานศึกษา หรือผู้ทำรายการทำการลงทะเบียนขอสิทธิการใช้งาน เพื่อขอเข้าร่วมดำเนินงานกับกองทุน กรอกข้อมูลให้เรียบร้อย แล้วกดปุ่มลงทะเบียนครับ ระบบจะส่งรหัส OTP ไปยังอีเมลที่ลงทะเบียนไว้ จะมีอีเมลจาก Student Loan Fund แจ้งรหัส OTP ในส่วนนี้ให้ผู้ทำรายการรีบดำเนินการภายใน 5 นาที หากเลยเวลาที่กำหนด ให้กลับไปที่ระบบแล้วกดขอรหัส OTP อีกครั้งครับ นำรหัส OTP มากรอกในระบบให้ถูกต้อง แล้วกดปุ่ม ยืนยัน ระบบจะแจ้งว่าลงทะเบียนขอสิทธิ์สำเร็จ แล้วกดปุ่มดำเนินการต่อได้เลยครับ จะพบหน้าล็อกอินเข้าสู่ระบบสำหรับผู้ดำเนินการขอเข้าร่วมดำเนินงานกับกองทุน ขั้นตอนนี้ให้ผู้ทำรายการไปที่อีเมล เพื่อนำชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่าน มากรอกให้เรียบร้อย แล้วกดปุ่มเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มยื่นคำขอเข้าร่วมงานกับกองทุน ให้กรอกข้อมูลผู้ดำเนินการขอเข้าร่วม แล้วกดปุ่มถัดไป ต่อมาให้กรอกข้อมูลเกี่ยวกับสถานศึกษา ข้อมูลผู้รับใบอนุญาต ที่ตั้งสถานศึกษา และข้อมูลผู้บริหารสถานศึกษาให้ครบถ้วน เมื่อเรียบร้อยแล้ว กดปุ่มถัดไปครับ ระบบจะส่งรหัส OTP ไปยังอีเมลอีกครั้ง นำรหัส OTP มากรอกในระบบให้ถูกต้อง แล้วกดปุ่มยืนยัน ขั้นตอนต่อไปจะให้ทำการแนบเอกสารของการขอเข้าร่วมตามที่กองทุนกำหนด โดยทางสถานศึกษาจะต้องเตรียมเอกสารในรูปแบบไฟล์ที่กำหนดให้ครบถ้วน และแนบเอกสารเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย เมื่อทำการแนบไฟล์ทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มถัดไป ในส่วนนี้ผู้ทำรายการจะต้องตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดให้ถูกต้องอีกครั้ง เมื่อตรวจสอบข้อมูลแล้วถูกต้อง ให้ทำเครื่องหมายถูก รับรองข้อมูลการขอเข้าร่วมดำเนินงานกับกองทุน แล้วกดปุ่ม ยืนยันคำขอได้เลยครับ ระบบจะแจ้งว่าได้ส่งคำขอเข้าร่วมดำเนินงานกับกองทุนสำเร็จ ขั้นตอนต่อไป รอทางกองทุนพิจารณาอนุมัติครับ ให้ทางผู้ทำรายการกดปุ่ม กลับหน้าหลัก ระบบจะแสดงสถานะคำขอเข้าร่วมดำเนินงานกับกองทุน ให้ทางผู้ทำรายการทราบ และสามารถดูรายละเอียดคำขอที่ดำเนินการไปแล้วได้ครับ เมื่อทางกองทุนได้อนุมัติคำขอเรียบร้อยแล้ว ระบบแสดงสถานะได้รับการพิจารณาอนุมัติแล้ว ขั้นตอนต่อไปทางสถานศึกษาจะต้องจัดเตรียมและนำส่งเอกสาร MOU รวมถึงเอกสารที่เกี่ยวข้องให้กับทางกองทุนให้เรียบร้อย โดยให้กดปุ่มดูเอกสารที่ต้องนำส่ง MOU สำหรับเอกสารบันทึกข้อตกลง ให้ทางสถานศึกษากดปุ่มดาวน์โหลดเอกสาร และพิมพ์เอกสารออกมาให้บุคคลที่เกี่ยวข้องลงนามให้เรียบร้อยครับ ส่วนเอกสารอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องให้ทางสถานศึกษาจัดเตรียมตามรายชื่อเอกสารที่ระบบแสดงไว้ให้ครับ จากนั้นกดปุ่ม ย้อนกลับ เมื่อเตรียมเอกสารทั้งหมดและลงนามเรียบร้อยแล้ว ให้นำเอกสารดังกล่าว ส่งทางไปรษณีย์ให้กองทุน ตามที่อยู่ที่แสดงบนระบบได้เลยครับ เมื่อทางกองทุนได้รับเอกสารและดำเนินการเรียบร้อยแล้ว ทางกองทุนจะส่งชื่อผู้ใช้งาน พร้อมรหัสผ่านสำหรับเข้าสู่ระบบกยศส่วนของสถานศึกษา ให้ทางสถานศึกษาทำการเข้าสู่ระบบเพื่อดำเนินการต่อไป ถือเป็นการจบขั้นตอนสถานศึกษาขอเข้าร่วมดำเนินงานเรียบร้อยแล้วครับ